บนดอยช่วงนี้ด้วงออกเยอะมาก ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่าจุย เอามาผัดใส่มะเขือพวง ได้มาก็จะประมาณนี้
ได้
ว่าแต่มีพี่ๆคนไหนสนใจมากินด้วยกันไหมครับ เริ่มต้นด้วยวันนี้ผมกับยายชวนกันไปหาด้วง เพราะว่าช่วงนี้ออกเยอะเลยครับ จะเคาะต้นไผ่อ่อนแบบนี้เขย่าแรงๆ
หรือ
ด้วงก็จะร่วงมาครับ ส่วนใหญ่จะตกลงมาเป็นตัว แต่ถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้เป็นคู่แบบนี้ครับ ผมเก็บใส่ตะกร้า ส่วนใหญ่เก็บใส่ต้นไผ่อันนี้ครับ พอผมเปิดออกมาดูยายได้เยอะเลย แต่ถึงจะเยอะก็ใช้เวลาหาอยู่นะครับ เพราะบางตัวตกลงมาก็หาไม่เจอ ผมกับยายก็ช่วยกันไปเรื่อยๆ สำหรับตัวผู้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอช่วยกันหาสักพักหนึ่งตอนนี้ก็ได้เยอะตามที่ต้องการแล้ว พอกลับมาถึงบ้านก่อนไปทำเมนู ผมก็จะมาดูแลผิวด้วยจิววิตามินซีนามิ ก่อนจะทาให้ตัวเองผมขอทาให้ยายก่อนเลยครับ ตัวนี้ก็คือใช้กันทั้งบ้าน พอทาแล้วจะทำให้ผิวชุ่มชื้น ใครที่มีปัญหารอยแดงรอยดำแนะนำเลยครับ ผิวแห้งแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ดูอย่างผมสิครับ ใช้แล้วผิวนุ่มแบบนี้ชอบมากเลยครับ ส่วนด้วงที่ได้มายายก็เอาไปต้มให้เรียบร้อย ต่อด้วยเราจะมาช่วยกันแกะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ พอได้มาก็จะประมาณนี้ ไม่รอช้าเรามาเริ่มผัดกันเลยครับพวกเครื่องหอมแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่าย แต่ถ้าพี่ๆจะถามว่าอร่อยไหมสำหรับเมนูนี้ ผมขอตอบว่าขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยครับ เพื่อความน่ากินผมก็จะใส่มะเขือพวงลงไปด้วย อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปได้เลย แต่อันนี้ผมก็จะไม่ปรุงรสชาติเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าเครื่องปรุงผมใส่ตอนที่ตำแล้วครับพอใส่เครื่องหอมหมดแล้วคั่วไปคั่วมาให้เข้ากัน แค่นี้เราก็จะได้กินเมนูผัดด้วงแล้วครับ พี่ๆคนไหนที่เคยกินแล้วคอมเมนต์มารีวิวกันได้นะครับ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ส่วนพี่ๆคนไหนที่ยังไม่เคยกิน อยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านและตอบคอมเมนต์ครับเห็นแบบนี้คือหอมมาก ไม่รอช้าเดี๋ยวผมจะขอตัวไปทานกันก่อนแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ชอบวิดีโอวิถีชีวิตบนดอย ฝากเอ็นดูพวกเราทีมลูกกะเหรี่ยงด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย